แกว่าข่อยบ่ได้ไล่ข่อยค้าเก็บเป็ด มันไป
เจน ถูกต้องไหมครับ
แม่นนะว่ามันในเลขเลขข่อยเลขข่อยมันติดติดสามข่อยมากันสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าพี่น้องเขียนไปนำเด้อครับ
เนี่ย
เลขชอบของเจจินดา
แม่นมานี้นี่เจแล้วมานี้มาก็จะถือให้ถือหอนไปใหม่นึกว่าจะถือมาเงี้ยเนาะเลขไปเจอไปเจอ ทิมกลางป้าอ่อนเฮง
โอ้โห เลยบอกมาซ้ำ
ถามมาเลขไปใหม่ที่ใจคอยทิมยุบป้าบุ เมื่อยแห้งนั่นแหละ มวนมวนเป็นยั่งเลย
ตู้เอื้อนไปเอาเลขกันไหนกับพ่อพากันซื้อ
อืม แควน
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าอ่ะ
แม่น
ก็รถ
ทำนั่นล่ะ
เลขชอบ สามเจ็ดสามแปดสามเก้าโอ้บัดนี้เจ๊จินดาเราก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้องบัด
นี่ทำนั่น อิ่มคักอิ่มแน่นั่งเธอเลย พี่น้องเอ้ยกินข้าวบ้านโง่บ่ล่างฮัดจานอีฟ้าวเมียหรือพี่น้องอิ่ม <laughs> เพราะว่ายังอยู่โดนไม่ได้ล่างจานนะคะ
มือเลื่อนมาไหมมือเลื่อนมาไหม
นะคะพี่น้องคะ
โอ้
นี่
อะไร
นี่ถือบ่
อะไรลูก
เมนเมนวันเมน
พี่น้องหลายคนก็เอาแบบตัวเอาเอาแบบอย่าง
งามบ่ งามบ่
งามงามนี่นี่
ของเจ๊จินดาเด้อครับ
ดูฝัน
คันเลขบ่ถืกย่ามมึงเว้นไปกินวัดว่าซั่นละว่า
เลขโอเลขกับมากงาม
จำนี้พากันฝันเมื่อคืนเว้ากันมื้อแต่เช้า
ย่ามมื้อแลง ย่ามมื้อแลงกินเฮียนหมู่เนาะเจ๊เนาะย่ามมื้อแลงกินเฮียนหมู่
เป็นหยังคือฝันดี
ย่ามมื้อเว้นกินข้าววัดว่าซั่นละว่า
แม่น เลขก็ถือได้เก็บเงินไปซื้อเลข
ถืออย่าถือเจเจ
เดี๋ยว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 
หายดีแล้วจ้าขอบคุณค่ะ จังว่าเจ๊จินดาก็ถือเลขย้อนแฟนนะคะดาแฟนนะคะ ดามันมันเป็นน้ำโอเล่เลยเฮ็ดกูก็ถือเลขเลขกูมาศูนย์สองอยู่แล้ว
บอกคือฟังในโอเล่ได้เด็กตัวใดกว่า หัวคอหัวคอก็ขึ้นว่าไปฟัง
โอเล่ได้เลขเจ็ดเก้านะคะพี่น้องคะ เจ็ดเก้านะคะตัวเดียวนะคะ เพิ่นไปเป็นนางเรือสำเภานะคะเพิ่นเป็นนางเรือสำเภานะคะ นะคะ เทวดาพัดมาบอกฝันอีก <laughs>
วันนี้ผีบ่มาบอกกันบ่เจ๊
ผีมามาบอกค่ะ
บัดนี้เป็นเทวดา
งวันนี้เทวดาก็เป็นเมชี่มาเลยนะคะ
อืมแม่น
ฝันดีเนาะ
แม่น
โอ้ยก็ฝันดีแล้วเนาะ
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเมชี่มาสามคนนะคะ เพิ่นสะพายตะกร้าไม้ไผ่ค่ะพี่น้อง
เพื่อนดีโตนเนอะในบุ
เออ มาหอนเฮานอนอยู่นะเพิ่นมาลูบขาคือเดเอ็นดูนี่ในตะกร้าเพิ่นน่ะมีแต่มีแต่มุกขาวๆน่ะ มุกอันเขาไข่มุกนะคะ
ไข่มุก
ไข่มุกขาวๆในตะในตะกร้าไม้ไผ่เพิ่นเต็มจอกออยู่ มานี่กตะกร้าไม้ไผ่เพิ่นก็เฮ็ดคือตะกร้าผ้าน่ะนะแต่เพิ่นห้อยศอกมา เพิ่นห้อยศอกมา แล้วก็เอิ้นเพิ่นไปนั่งน้ำกัน นั่งไปนั่งมาคือจังเที่ยวมากันนะกับแม่ซีนี่ล่ะ แต่แม่ซีสามคน แนมเบิ่งข้างตะกร้าเพิ่นเห็นหกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
ตะกร้าแม่นตะกร้าน่ะมันเป็นตะกร้าไข่มุก
แต่ว่าเพิ่นก็มาสามคน
สามคน อันน่ะ มาที่นี่ พี่มอนก็ฝันเห็นพระบัดนี้เจ๊เจ๊เจ๊คนฝันเห็นพระบัดนี้
ตื่นมา
ตื่นมาพ่อใหญ่เล่เห็นเฮือนสำเภาฝันน้ำกันเบิดเลยบัด
มันกลับหลังตัวนี้
ในคืนเดียวนะคะ
คันเพจมันเป็นกัน
อืม
มันขึ้นเกียบเป็นดีก็
ฮะ
มันขึ้นเกียบเป็นดี ตีประมาณตีสี่
เฮา
รับ
มันเกียบเป็นขึ้นมือนั่น
เมื่อคืนเหยียบเต็มที่เล่
เออเกียบเลย
โอ้เขียนมาเขียนเลขบ่
มันเปิดแอร์แห้งหก
แล้วแล้ว
ฮะ
เดี๋ยว
เปิดแอร์แห้งหก
เดี๋ยวคันเป็นนั่นซ่อมดีๆเด้อว่าสิเขียนจังไหนเอาไปเขียน
มันเขียนเขาได้นะมันเขียน มีหนึ่งมีหกมีหนึ่งมีเก้า
อัน
งวดวงหนึ่งหันมันบ่
เอองานของฉัน
น้ำมันด่างกันละเขาอยู่
เขาเลยแหละเนาะ
ครับผมเบิ่งแล้วแม่นอยู่แล้วพวกมันว่า
นั่น
อืม
แต่ว่าเขาก็ซื้อบ่เป็นค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะเพราะว่าหยังเห็นบ่นี่ห้าก็มาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์ก็มานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาในก็เกี่ยวมันก็
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสียงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง